วันนี้เนี่ยคุณพิชัยชุณหวชิระออกโรงมาแล้วนะคะก็ออกมาตอบโต้กันที่ถูกลดเครดิตเรตติ้ง คือแกก็เถียงอะนะ แกก็เถียงแกบอกว่าเศรษฐกิจน่ะมันดีเติบโตค่อยเป็นค่อยไปแต่วันก่อนแกบอกพายุหมุน4ลูกนะ
อืม อืม
ไปอย่างเร็วมากวันนี้แกบอกค่อยเป็นค่อยไปคนละเรื่องแล้วนะคนละเรื่องแล้วนะ
เออ
แล้วมีเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยปี67เนี่ยทำลายสถิติ10ปีอ่ะ10ปีอีกแล้วคือแกจะต้องมีเรื่องกับพลเอกประยุทธ์ฉันว่า ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแกชอบดูแคลนพลเอกประยุทธ์
อ่า
แกชอบด้อยค่าพลเอกประยุทธ์แล้วแกชอบเอาตัวเลขบ้าๆบอๆมาแล้ว โถมใส่พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็บอกว่า10ปีเห็นดีเลยเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ดีจะตาย
เออ
ตอนนี้เรากำลังจะแข็งแกร่ง เราต้องให้เสถียรภาพทางการเมืองมั่นคงนะการเมืองเราจะได้รับความเชื่อมั่น
เดี๋ยวนะคุณพิชัยไอ้ที่เขามาลงทุนเนี่ย
เขาไม่ได้ตัดสินใจวันนี้
เขาเพราะเขาเห็นว่าไอ้โครงสร้างที่มันตะเตรียมกันมาก่อนหน้านั้นเนี่ยมันโอเคเว้ยเขาก็เลยมาลงนะคุณตกลงเราจะเชื่อใครคุณภูมิธรรมบอกอย่าเพิ่งร้องสินายกเพิ่งทำงานเดือนเดียวเองเดือนเดียวคุณเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหรอ
5 ปีสิ เศรษฐกิจกำลังจะฟื้น กำลังจะฟื้น
อ่า
ส่วนนี้บอกค่อยเป็นค่อยไป
อืม
วันก่อนมึงมาชาร์จใหญ่เลย พายุหมุน4ลูก
พายุที่พูดนะเห็นอย่างเดียวคือน้ำท่วม นะพายุพาน้ำไม่แต่เศรษฐกิจยังไม่เห็นเลยคือประเด็นเนี่ย แกก็ ไม่รู้จะไปตอบโต้ทำไมนะคือ ศูนย์วิจัยของไทยพาณิชย์เขาก็ประเมินกันตามตัวเลขว่าถ้าเป็นแบบนี้ไทยเรามีความเสี่ยงที่อาจจะโดนลดอันดับ
ค่ะ ใช
เรต่ติ้งอะไรนะแกบอกไม่จริงไหมเดี๋ยวพอถ้าลดมาเนี่ยหน้าแตกเลย
ใช่ใช่ แก
นะ
คือเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ดี
อ่า
คุณไม่ใช่ยอมรับความจริงเถอะแล้วมันไม่ได้ดีมันไม่ใช่ไม่ดีเพราะ10ปีที่ผ่านมา
อ่า
คุณเลิกพูดคำว่า10ปีที่ผ่านมาได้แล้ว คุณยิ่งพูดเท่ากับมันถอดให้เห็นนะว่า
อืม
ใจจริงๆของคุณเนี่ย คุณข้างแค้นพลเอกประยุทธ์ ซึ่งเราไม่รู้ว่าคุณข้างแค้นพลเอกประยุทธ์ด้วยเรื่องอะไรนอกจากตัวคุณเท่านั้นที่รู้ว่าเรื่องอะไร
อืม
แต่คุณจะเอาความแค้นพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาโถมยัดใส่ในประเทศไทยไม่ได้ในฐานะที่คุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีหน้าที่ทำอะไรทำไปเถอะทำให้ประเทศของเราเศรษฐกิจฟื้นตัวก็แล้วกันอย่าทำงานด้วยน้ำลาย ไม่มีประโยชน์ลงมือทำ
คือไอ้ยอดที่คุณอยู่ข้างบนเนี่ยมันเกิดขึ้นมันสูงเพราะว่าฐานข้างล่างที่คนก่อนหน้านี้ก็ปูขึ้นมานะ
ค่ะ ใช่ใช
ไม่อยู่เหาะขึ้นไปเลยแล้วมันฐานไม่มีถ้า10
่
ปีไม่ทำอะไรเลยเนี่ยวันนี้มันก็ไม่วันนี้จะเละกว่านี้อีก
ใช่ใช่